ยะลาเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์และเรียบง่าย และมีวิถีชีวิตที่หลากหลาย ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายมลายู รองลงมาคือ ชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวไทยพุทธ อย่างไรก็ตาม ยะลาถือเป็นจังหวัดที่ดำรงความเป็นพหุวัฒนธรรมได้อย่างชัดเจน เพราะมีความแตกต่างกันทั้งด้านเชื้อชาติ ภาษา และศาสนา แต่ชนทุกกลุ่มยังคงรักษาวิถีชีวิตและประเพณีของตนไว้อย่างเหนียวแน่น
ชีวิตที่ดีอาจจะไม่ต้องมีองค์ประกอบมากมาย อาจจะเริ่มต้นด้วยการลืมตาขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เดี๋ยวเราจะมาชมวิถีชีวิต สถานที่ และวัฒนธรรมของแต่ละศาสนากัน
มัสยิดกลางยะลา อารยธรรมอันงดงามของศาสนาอิสลามนั้น จะเห็นได้อย่างเด่นชัด จารีตประเพณี หลักธรรมคำสอน และแนวทางการปฏิบัติอย่างเป็นเอกภาพ ที่สั่งสอนมายังลูกหลานสู่รุ่นต่อรุ่น มัสยิดกลางจังหวัดยะลา ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง สร้างขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจ และเป็นที่ประชุมศึกษาหลักธรรมของพี่น้องมุสลิมในจังหวัดยะลา เรียกได้ว่ามัสยิดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ สง่างาม และเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวยะลา รวมทั้งประชาชนในละแวกใกล้เคียง
พระพุทธภูมิ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดสามัญ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตำบลสะเตง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสอง ตารางวา โดยวัดพุทธภูมิสร้างเมื่อ พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณร ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไป อีกทั้งยังเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีตามหลักพระพุทธศาสนา และมีพระอุโบสถที่สวยงามอีกด้วย
ศาลเจ้าแม่กอเหนี่ยว ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธภูมิ วิถีสะเตง อำเภอเมืองยะลา ยะลา เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เดิมเป็นศาลเจ้ามีองค์ไต่ฮงโจซือเป็นพระประธาน เริ่มก่อตั้งก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง โดยชาวจีนโพ้นทะเลที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองยะลา เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจรวมตัวกันประกอบพิธีกรรมศาสนกิจของชาวจีน รวมถึงเป็นสถานสงเคราะห์ช่วยเหลือชาวจีนที่ยากไร้และคนชรา อีกทั้งยังเป็นสถานที่ช่วยเหลือการทำฌาปนกิจสงเคราะห์แก่ชาวจีนในเมืองยะลา จุดเด่นของเมืองยะลา ก็คือความเป็นพหุวัฒนธรรม ไทยมุสลิม ไทยจีน ไทยพุทธ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทุกอย่างมีความหลากหลายทางศิลปวัฒนธรรม ไม่ได้หมายความว่าต่างศาสนา ต่างความเชื่อแล้วจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ที่ยะลา ไทยมุสลิม ไทยจีน ไทยพุทธ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข